มึงกลับไปก่อนไป มึงแม่งเมาแล้วมึงอย่ามางี่เง่า มึงเป็นไรวะ มึงจะเพิ่งงี่เง่าตอนนี้ได้ไหมวะ
แล้วทำไมวะ ทำไมกูจะงี่เง่าไม่ได้ กลัวมันรู้เหรอ
ไอ้พัด
ฮะ ทำไมวะ แคร์มันมากเหรอ
เฮ้ยมึงเสือกอะไรกับเพื่อนกูนะวะ
แล้วมึงเสือกอะไร
ไป
เรื่องของกูกับมัน
แล้วมึงมีเรื่องอะไรกับมันวะ ฮะ บอกเขาไปดิ เชี่ยพัดมึงเป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงจะงี่เง่าตอนนี้ได้ไหม
มึงอยากรู้นะเหรอ
ไอ้พัด
ทำไม
มึงเป็นเชี่ยอะไร
ทำไมกูจะพูดไม่ได้
เฮ้ย